สถานที่แรกที่นักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางมาถึงเพื่อสร้างความประทับใจไม่ให้เกิดปัญหาเกิดความขุ่นข้องหมองใจก็คือสนามบิน
อืม
นะคะและตอนนี้การให้บริการเอ่อเอ่ออะไรนะคะเขาเรียกนะคะ รถไฟ
รถรถรถไฟเชื่อมอาคารอ่า
รถไฟที่เชื่อม อ่ารถไฟที่เชื่อมอาคารเนี่ยเขาได้ soft opening ไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อเมื่อวานนี้นะ
ครับ
นะคะเป็นการเปิดแบบ Soft Opening นะคะซึ่งวันแรกของการเปิด Soft Opening ในอาคาร SAT วันของสนามบินสุวรรณภูมิก็ถือว่าทำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับ การมี เอ่อเอ่อขออภัยค่ะสำหรับทางคุณกีรติกิจมานวัฒน์นะคะผู้อำนวยการใหญ่ของท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าวันแรกของการเปิดให้บริการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะมีสายการบินที่ใช้อาคารนี้ สิบเอ็ด เที่ยวบินมี แอร์เอเชีย เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ไทยเวเจ็ตอีก สี่ เที่ยวบินนะคะการบริการทำได้ตามเป้าหมายค่ะใช้เวลาจากอาคาร SAT วันถึงผู้โดยสารหลักแบบ Main Terminal เพียง สิบแปด นาทีนะคะโดยการให้บริการจะสะดวกสบายเพราะว่ามีการเพิ่มพื้นที่ให้บริการทำให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะติดตามรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ทันทีที่เครื่องบินลงจอด อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง หนึ่งในโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟสสองด้วยวงเงินลงทุนกว่า สามสิบเก้า ล้านบาท จะเป็นประตูเปิดรับนักท่องเที่ยวเสริมจากอาคารผู้โดยสารหลัก กับเป้าหมายที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจากเดิม สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี เป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี ทั้งยังบรรเทาความแออัดของผู้โดยสาร และเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี การเปิดใช้อาคารวันแรกกับ สิบเก้า เที่ยวบินไม่พบปัญหาใดๆ แต่ยังช่วยเพิ่มความรวดเร็วและความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ด้วยระยะเวลาหลังจากลงเครื่องจนถึงอาคารผู้โดยสารหลัก ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที เพราะมีรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ และระบบสายพานลำเลียงกระเป๋าที่ทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้ถึงความปลอดภัย
ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับก็เราก็เริ่มมี flight นะครับในส่วนของ flight ขาเข้าและ flight ขาออกไปแล้วประมาณสี่เที่ยวบินนะครับซึ่งโจทย์จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยการให้บริการในทุกภาคส่วนถือว่ารวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการให้บริการผู้โดยสารเนี่ยเราจับ timing ของผู้โดยสารนับตั้งแต่เข้ามาถึง gate นะครับจนกระทั่งถึงเวลาที่ไปไปที่อาคาร main terminal เนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยนะครับประมาณ สิบแปด นาที ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมองว่าเท่าๆกับตัว gate ที่ไกลๆของ main terminal เลยนะฮะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็มั่นใจว่าการให้บริการของอาคาร SAT วันเนี่ยนะครับไม่ได้ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยไม่สะดวกสบาย แต่แท้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเพิ่มนะครับความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ในการให้บริการนะครับแล้วก็ลดความแออัดของอาคารผู้โดยสารหลังหลักนะครับทำให้ผู้โดยสารเองเนี่ยได้รับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางผู้โดยสารเองก็มั่นใจด้วยว่าทั้งเดินทางนะครับมาจากขาเข้าแล้วก็เดินทางจากขาออกเนี่ยนะครับทุกคนได้รับความสะดวกสบายเท่าเทียมกัน
อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งหรือ แซด วัน ผ่านการทดสอบความพร้อมทั้งระบบ แม้ปัจจุบันจะยังเปิดรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เดือนพฤศจิกายนนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมั่นใจ นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้ใช้งานอย่างแน่นอน พร้อมเกิดประโยชน์กับทุกภาคส่วน รวมฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ยกระดับขีดความสามารถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ขึ้นสู่ชั้นนำระดับโลก ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมและรัฐบาล
ในส่วนของอาคาร Satellite One เนี่ยเนื่องจากเป็นอาคารนะครับที่กำหนดเฉพาะผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินที่จะเข้าและออกจากอาคาร Satellite One นะครับถึงจะเดินทางมาได้สำหรับผู้โดยสารที่อยากจะมานะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการเปิดแบบทดสอบที่เป็น Soft Opening ก่อนนะครับเราก็จะให้เฉพาะบาง flight ที่ได้มีโอกาสเข้ามาใช้ SAT วัน นะครับแต่ว่านับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยเราจะค่อยๆเพิ่มจำนวนสายการบินที่ให้บริการ แล้วก็จำนวนเที่ยวบินที่ให้บริการที่อาคาร SAT วัน เพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นทุกคนก็มั่นใจว่าจนถึงปลายปีนี้ทุกคนได้ใช้แน่นอนครับ
พื้นที่อาคาร แซด วัน กว่า สองแสน ตารางเมตร ที่เชื่อมต่ออาคารผู้โดยสารหลัก สนามบินสุวรรณภูมิเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งประตูบานหลักของประเทศ ที่พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจจากทั่วโลก โดยบริการที่มีคุณภาพและความปลอดภัยระดับมาตรฐานสากล และช่วยขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของประเทศในอนาคตได้อย่างดี ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน
เรานึกถึงภาพในอนาคตนะคือเอ่อ การเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเราก็จะเห็นความมันมันโฟลว์มันสะดวกสบายมันไม่มีติดขัดไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยอย่างอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยที่เขาเขามีความเขาเรียกอะไรเป็นหับใช่ไหมของของการบินเนี่ยอย่างสิงคโปร์เนี่ยโอ้โห ไปเดินทีเนี่ยนะ กลัวเลยนะ
กลัวอะไรคะ
กลัวหลง
อ๋อ
คือถ้าไปขึ้นผิดไอ้ไอ้ terminal เนี่ยนะ ก็
เรื่องใหญ่เลยใช่ไหมคะ <laughs>
เรื่องใหญ่เลย นะครับเสียเวลาไปเยอะเลยนะเขามีสี่แต่ว่าของเราเนี่ยเราก็เริ่มมาแล้วนะของเราก็เริ่มจะขยับขยายมากขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็
อ่า ค่ะ
ถือเป็นความก้าวหน้านะ
ค่ะค่ะ
ครับ